สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนครับทุกอาชีพทุกสาขา กลับมาพ้อกันอีกแล้วสำหรับช่องเพชรภักดีชาแนลนะครับเด้อ สำหรับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเด้อ กับมื้อนี้มาเปิดราคาควายครับ พ่อใหญ่อาจนายฮ้อยอาจครับบ้านโนนเที่ยงนะครับ โอ๊ย แม่ม่านนี่เท่าไหร่ครับพ่อ
55 ห้องต่อได้
55ครับผมต่อรองกันได้สูง130บวกป่ะครับผม
103
134เขาเปิดดีนะครับเด้อ ครับ เขาเปิดดี ครับ ขาใหญ่ครับ ขาใหญ่ๆนะครับเด้อปักเผาใหญ่ๆท้องเลิกครับพี่น้อง ขาใหญ่ท้องเลิก อ้างดีครับพี่น้อง แม่ม่านได้จักเดือนแล้วครับนี่ผสมสายเลือด
7 เดือน
ผสมสายเลือดตัวไหนครับผม
สายเลือดกัน ควายพันธุ์เขาอยู่คอก
ค่อยพอคุ้มฝูงพันอยู่คอกนะครับเนาะ พอคุ้มฝูงนะครับเด้อ ไทยงามครับหางดี หนังหนาครับพี่น้อง หางเลิก ไทยบักนาวตัดครับพี่น้องไทยบักนาวตัดเง่าดีครับตัวนี้เง่าดีครับพี่น้อง55ต่อรองกันได้ครับห้อยอาจนะครับบ้านนนเที่ยง ครับห้อยอาจ บ้านนนเที่ยงครับแข้งขาใหญ่ ท้องลึก กับ55แยกลูกไปแล้วบ่ครับพ่อ
แยกแล้ว
แยกลูกไปแล้วนะครับ วัวก็มีควายก็มีนะครับ โอ้เง่าดีครับตัวนี้สูง103สูง134กับนมเต้าเดียวแต่สี่หัวเนาะบ่ติงครับบ่มีตำหนิรับประกันทกถอนนะครับเนาะ รับประกันทกถอน55ต่อรองกันได้นะครับ พ่อใหญ่อาจนายฮ้อยอาจนนเที่ยงนะครับ ปากกว้างๆกินหญ้าดีก็สิดีนะครับนี่เนาะปากกว้างๆ ครับผม มีขวัญ ขวัญก็ดีครับขวัญดีก็มีแล้วเขาเปิดเขาวงพระจันทร์ครับพี่น้อง ขวัญดีเขาดีครับกล้องข้อขาวสองกล้อง ตาแต้มแจ่มจ้ำกล้องข้อขาวสองกล้องครับชัดเจนครับ ผู้ใดสนใจก็จิ้งกลางสอบถามเพิ่นได้ครับพี่น้อง ครับ เงาดีไงดีครับพี่น้องบรรยากาศมันนี่ก็จะครึมๆจักหน่อยครับพี่น้อง เวลา5 โมงเย็นก็จะครึมๆสักหน่อยครับฝนลิ่นจักหน่อยครับผม เขามาเบิ้งเขามา ชมน้ำกันครับพี่น้องเปิดราคาควายบ้านๆกับเลี้ยงง่าย เลี้ยงแบบธรรมชาติครับบอกกันง่ายๆแบบบ้านๆครับหญ้ายังก็กินเบิด ครับท้องอ่างดี ครับหลังแตกครับพี่น้องหลังเปเลยเปียดปานแผ่นแป้น ท้ายใหญ่ หางยาวนะครับเด้อ หางเลยเข่า ครับเผาไง ครับหน้าทางดังคมครับผม ได้จักปีแล้วครับพ่อนี่ประมาณนี้ตัวนี้
บ่
6 ปีลูกที่เท่าไหร่ครับผมในท้องนี่
ลูกในท้องลูกที่สอง
ลูกที่สอง ผสมพันธุ์แล้วจักเดือนครับนี่
7 เดือนครับ
7 เดือนครับผมหางเง่าเลยเขาครับตาแต้มแก้มจ้ำข้องคอขาว ครับ ถุงน่องกับนี่ครับถุงน่องสตาร์ทครับเพราะว่ามันเง่าถุงน่องขาวครับผมสีขาเลยเล็บดีงามดีปันบักโปบักเผาครับ เล็บดีครับบ่ตกบ่ถอนรับประกันนะครับเนาะ เอาเบอร์โทรครับพอเบอร์โทรครับ
098
098
641
641
7075
7075
ติดต่อได้ทุกเมื่อ
ติดต่อได้ครับผมพออาจครับกิงกลางโทรมาครับสอบถามสนใจครับผู้ที่สนใจครับ ควายตัวนี้กำลังแลนครับพี่น้อง เอาแม่ลูกตัวนี้ลูกตัวไหนครับผมนี่
ตัวนี้ลูกบากันดาวเหนือ
ลูกดาวเหนือได้จักเดือนแล้วครับผม
ได้6 เดือน5 เดือน
ได้5 เดือนครับดาวเหนือหัวโม่หน้าทางดังคมครับหัวโหนกนุ่นดีครับ หัวโหนกนุ่นดีนะครับเด้อ
แม่สมแล้วแม่สมบักเบิ่ม เบิ่มพันล้าน
แม่สมเบิ่มพันล้านนะครับเด้อ แม่สมเบิ่มพันล้านครับพี่น้องเขาอยากหลอบจักหน่อยครับ ตาแต้มแจ่มจำเพื่อกัน อับโลกงามครับหลังเปเลดเป็ดครับพี่น้อง หลังปลาข้อข้อปลาบูน ครับเบิ่งลูกมันงามๆหลังปลาคอข้อปลาบู โอ้ยหัวหนกนุ่นดีครับหน้าทางดังคมครับพี่น้อง ครับได้จักเดือนครับ5 เดือนบ่ครับผม
เดือนนี้ละ
5 เดือนโอ้ยของข้อขาวสองกล้องนะครับเด้อตาแต้มแจ่มจ้ำของข้อขาว ครับตาแต้มแจ่มจ้ำ ของข้อขาวสองกล้องครับทุงน่องขาวหางเลื่อยเข่า ครับตัวใหญ่เง่าครับพี่น้องตัวใหญ่เง่าเด้อครับเด้อ ครับบนน้ำกันครับ ข้อปลาบูครับพี่น้อง หลังปลาคอข้อปลาบูหูใบตองซาดนมซีเต้า ครับประมาณ5 เดือนแข้งขาเล็บดีครับผม ครับหางเปเลดเป็ดครับเบิ้งกกหาเขาผมกกหางเขา ครับเบิ้งน้ำกัดกกหางดีครับกกหางดี ครับงาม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 หน้าโหนกนุ่นครับสวยสวยตัวแม่ ลูกดาวเหนือนะครับเด้อลูกดาวเหนือ ครับ สนใจกิ่งกังเข้ามาได้ครับพออาจ ครับหลังปลาบู หลังปลาคอข้อปลาบูหูไปตองสัตว์ ครับหลังเลยเข้าหางเลยเข้าเนาะ แข้งขาดีครับใส่ถุงน่องทั้งสี่ขาครับผม โอ้ยหัวโหนกนุ่นครับงามครับปากไง ว่า4 เดือนมาเบิ่งครับพี่น้อง แม่นี่สูงหลายเลยครับผมนี่
แม่สูง160เอา145บวก
แม่สูง145ลูกสองบ่ครับลู
ลูกสองในท้อง
กสองในท้องครับผมงวดสาวสาวอยู่นะครับสดๆครับพี่น้อง งวดสดๆนะครับเด้อเล็บดีขาดี ครับ 130,000 นะครับ ลูกดาวเหนือ สูง 165 หน้าตาเขาครับผม ครับอ่างเลิกอ่างใหญ่ครับ เงาครับ
135 เออ 36
136
มัน 165
136
เขาสิด่าเด้
136
เออ
ครับนมสีเต้านะครับเนาะ
นมสีเต้า
ลูกนี่ประมาณ 100 ไปครับ 100 เมตรหรือประมาณเมตร ป๊าดครับผม บักพร้าวครับ ยาวใหญ่ครับ ลูกดาวเหนือ สมราคา 130,000 พี่น้อง ต่อรองได้ปะครับ ราคานี่ครับผม
ต่อรองได้เล็กน้อย
ต่อรองได้ครับ กิ่งกังเข้ามา พ่ออาจคือเก่าแล้วครับ พ่ออาจนนเที่ยงครับ ไอ้งัวเด้ครับ งัวเด้ เปิดไลฟ์นะครับ
งัวนั่นเปิดกันเท่านึง
งัว
หมื่น
20 คะแนน 20,000 นะครับเนาะ อัน เมื่อ 20,000 นะครับเด้อครับ ราคาแบบจับต้องได้ครับ ราคานี่จับต้องได้ครับผม 20,000 ตัวผู้เนาะ ตัวเถิกเนาะ ตัวเถิกครับผม สีมุมจักหน่อยครับผม หัวใหญ่ พันธุ์หยังไงนี่ เขาเอิ้นพันธุ์หยังนี่ พันธุ์บราห์มันเนาะ หัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง สำหรับผู้สนใจครับ 20,000 นะครับ 20,000 สูงประมาณ 120 นะครับเนาะ ความสูง 120 ครับ 20,000 ครับ ทักมาพ่ออาจนะครับ นนเที่ยง ครับ เปิดราคาวัวบ้านๆ ครับ วันนี้ควาย 130,000 กับ 50,000 ต่อรองกันได้ครับ พ่ออาจนนเที่ยงครับ กิ่งกังเข้ามาได้ครับเด้อ สอบถามก็ได้ ขอบพระคุณมากๆ ครับที่รับชม ขอบคุณครับ